สวัสดีนะครับท่านนักธุรกิจยูนิคอร์นทุกๆท่านนะ เมื่อเราได้รับบัตร Way on Win ไปแล้วเองเนี่ย เริ่มต้นเลยที่เราเริ่มต้นจากศูนย์กันเลยนะ ก็คืออันดับแรกเองเนี่ย เราจะเข้างานเนี่ย เรามีการประชุมผ่านซูมกัน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องโหลดแอปพลิเคชัน Zoom วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปโหลดแอปพลิเคชัน Zoom หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการเข้าสู่ห้องประชุมกันเลย เป็นการซักซ้อม โอเค เป็นการซักซ้อมก่อน ทุกคนต้องซ้อมก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่รู้จังหวะการเข้าแล้วไม่รู้ปัญหา พอมันเกิดปัญหาขึ้นเราจะลุกลักลงลังมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องมาซ้อมกันก่อนว่า เออ เราเข้าไปแล้วเองเนี่ย เรา activate เขาเรียบร้อยหรือยังนะครับ เพื่อที่จะให้เราเองเนี่ยนะครับผมได้เข้างานประชุมได้อย่างง่ายดายและราบรื่นไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้น ไม่เกิดการสะดุดเกิดขึ้นนะครับผมจะเสียอารมณ์กันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาโหลดแอปพลิเคชัน Zoom กันก่อน โหลดไปพร้อมกับผม เพราะผมก็จะเริ่มโหลดใหม่เหมือนกันสำหรับเครื่องมือนะครับผมที่เป็น Android นะครับผมหรือว่า iOS อะไรก็ตาม Samsung Apple Huawei Oppo นะครับทำการไปที่ App Store หลังจากนั้นนะครับผมเรา search คำว่า Zoom นะครับ Zoom Zoom Z O O M หลังจากเรา search คำว่า Zoom เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือก Zoom เลย Zoom Cloud Meeting หลังจากเราได้ Zoom Cloud Meeting เสร็จแล้วทำการ Install ก็คือการติดตั้ง หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็รอสักหน่อยหนึ่งครับ รอให้อินเทอร์เน็ตมันหมุน ให้มันดาวน์โหลด ให้มันติดตั้ง ก็จะมีแอปพลิเคชัน Zoom แล้วนี่เป็นแบบนี้ อันนี้คือ Zoom ที่เราอ่ะยังไม่เคยผ่านการล็อกอิน ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ยังไม่ ทีนี้พอเราทำการเซฟบัตรไว้แล้วเองเนี่ย เราก็จะต้องไปเช็คกันก่อนว่าเออบัตรเราหน้าตาเป็นยังไง นี่นี่บัตรของผมนะ บัตรของผมนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ โอเค เห็นแล้ว ทีนี้วิธีการเข้างานจะทำยังไง อันดับแรกเราไปที่ ไลน์ ไปที่ ไลน์ พอไปที่ ไลน์ เสร็จแล้วปุ๊บ ดูให้ดีนะครับ ไปที่หน้า ไลน์ แล้วนะ เราเข้าไปที่หน้า ไลน์ แล้ว เสร็จปุ๊บเองเนี่ย เราไปที่หน้า ตรงนี้หัวมุม ไลน์ เราเนี่ยจะมีตัวสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทันไหม หัวไลน์กลับไปใหม่ หัวไลน์ตรงนี้ครับ ด้านมุมของขวามือของผมเองเนี่ย จะมีตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ แตะปุ๊บ พอแตะเสร็จแล้วมันจะเป็น คิว อาร์ Code เห็นไหมเห็น คิว อาร์ Code ไหมเห็นไหมเห็นเห็นเห็น แต่ไม่รู้ว่าจะสแกนตรงไหน แล้วเราก็ไปกดปุ่มสี่เหลี่ยมด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นอัลบั้มภาพ แล้วเราก็เอาบัตรอะตรงนี้ครับ มาใส่เข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้น pop-up นะครับผมของลิงก์ซูมมาให้เราก็แตะ หลังจากนั้นเราแตะปุ๊บเสร็จแล้วอะระบบคำสั่งจะขอเราว่าจะให้เปิดผ่านซูมหรืออินเทอร์เน็ต เมื่อกี้เราโหลดซูมมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเข้าผ่านซูมถูกไหมครับ พอเข้าผ่านซูมปุ๊บ กดเข้าผ่านซูมปุ๊บ เนี่ยครับ ระบบก็จะให้เราใส่ชื่อเรา เราชื่ออะไรอ่ะ ผมชื่อกล้อง กล้อง อีเมลผมอะไร ผมก็ต้องใส่อีเมล ถามว่าต้องใส่ไหม ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็น policy นะครับ ใส่อีเมลใส่ชื่อด้วยนะครับ แล้วก็กด connect เชื่อมต่อ หลังจากนั้นเนี่ย เนี่ยครับ ในหน้างานเองเนี่ยนะครับ เขาจะแจ้งว่า Unicorn Business Corporation นะครับ วันอาทิตย์ September คือกันยาวันที่ สิบเก้า เวลา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม หรือว่าบ่ายโมงตรงเนี่ย งานถึงจะเริ่ม เนี่ยครับคือการ รอหน้าต่างวันเข้างาน แสดงว่าห้องประชุมพร้อมแล้ว เซตห้องประชุมมาเรียบร้อยแล้ว รอแค่ตอนบ่ายโมงตรงของวันที่ สิบเก้า ห้องประชุมนี้ก็จะเปิดขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเข้าไปในห้องประชุมนั้นได้ แต่ทุกคนต้องซ้อมนะครับ นะ ตอนนี้ห้องประชุมยังไม่ได้เปิดนะครับ พอเราเข้ามาแบบนี้โอเคเราสบายใจเพราะว่า คิว อาร์ code เราพามาถูกห้อง ถูกห้องไหมเนี่ยบริษัท Unicorn Business Corporation แสดงว่าถูกห้องครับ แล้วเราก็ออกไป ออกไป จบแค่นั้นครับ ออกไปรอ รอ โอเค เราสบายใจแล้วว่าเราอ่ะได้บัตรมาแล้วนะครับ ให้เราไปลองทำดูกันทุกคนนะครับ เพื่อ activate บัตรนะครับ เพื่อดูว่า เอ้ย รหัส คิว อาร์ code เราถูกนะ เราเข้าห้องได้นะ นะครับผม อ่ะ และเราไปเจอกันในงานประชุม Way on Win ครับ สวัสดีครับ